สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาจากรายงานการประชุมของผู้เชี่ยวชาญที่จังหวัดร้อยเอ็ดว่าด้วยเรื่องการสร้างรูปแบบการเรียนรู้แบบใหม่ ที่มันผูกโยงกับชีวิตจริง ๆ ในท้องถิ่นเลยค่ะ
ครับผม
คือหัวใจหลักของโครงการนี้เลยก็คือการเรียนรู้เชิงรุกหรือ active learning นะครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นสำคัญเลย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะที่มันจำเป็นจริง ๆสำหรับอาชีพ แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้ชุมชนตัวเองได้ด้วยค่ะ
อือหือ ฟังดูเป็นการปรับมุมมองเรื่องการศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ งั้นเราลองมาดูกันนะครับว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่องแรกเลย การตีความคำว่าแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนี่แหละครับ ดูเหมือนจะกว้างกว่าที่เราเคยคิดกันนะครับ ถูกต้องเลยครับ คือประเด็นสำคัญจากการประชุมเนี่ย คือการขยายความหมายคำนี้นะครับ ให้มันชัดเจนตามเป้าหมายของโครงการ คือไม่ใช่แค่มองไปที่สถานที่อย่างเดียว เช่นแบบ กลุ่มทอผ้าลายสาเกต หรือวัดเก่าๆ อย่างวัดเมืองสวงเก่า แต่ยังรวมไปถึงภูมิปัญญา ตัวบุคคลอย่างเช่นปราชญ์ชาวบ้าน หรือความเชื่อประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมในชุมชนอย่างการปลูกผัก การทอเสื่อกกทำไม้กวาดอะไรพวกเนี้ยครับ ทั้งหมดเนี้ยคือทรัพยากรการเรียนรู้ที่มีศักยภาพทั้งนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมองทุกอย่างรอบตัวเราเป็นห้องเรียนได้หมดเลย ที่น่าสนใจมากๆ คือ มีแนวคิดที่มองข้ามกรอบเดิมๆไปเลย อย่างเช่น การเสนอให้ลองปลูกกาแฟแทนข้าว ในบางพื้นที่ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจชุมชนไปได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือการนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาทำเพลงทำหนัง สร้างเป็นที่เรียกว่า soft power นะคะ อิทธิพลทางวัฒนธรรม ดึงดูดคนนอกเข้ามาได้
ครับผม พอเรามีแหล่งเรียนรู้ที่มันหลากหลายแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ยังไง ให้มันเป็นการเรียนรู้เชิงรุกจริง ๆ ไม่ใช่แค่การท่องจำหรือนั่งฟังบรรยายเฉยๆ ผู้เชี่ยวชาญก็ได้เสนอแนวทางที่เน้นการลงมือทำจริง ๆ ครับผม
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงแนวทางอย่างproject based learning หรือการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ให้นักเรียนได้ตั้งโจทย์จากสิ่งที่เขาสนใจในชุมชน แล้วก็ลงมือทำจริง ๆ เลย หรือการใช้ design thinking ที่เป็นกระบวนการคิดเชิงออกแบบเข้ามาช่วย ตั้งแต่การทำความเข้าใจปัญหา การระดมสมองสร้างต้นแบบ จนได้เป็นชิ้นงานหรือแนวทางแก้ปัญหาจริง ๆ
ซึ่งรูปแบบพวกนี้มันเปลี่ยนบทบาทครูไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นแค่ผู้สอนหน้าชั้นเรียน ก็กลายมาเป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือเป็นโค้ชที่ต้องลงพื้นที่สำรวจแหล่งเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับนักเรียนเลย ต้องออกแบบกระบวนการให้คำแนะนำต่างๆ ที่สำคัญคือต้องมีการอบรมครูให้เข้าใจ แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย แล้วก็ยังมีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในกระบวนการด้วยนะครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แล้วในแง่ของผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมล่ะคะ เรื่องทักษะอาชีพหรือว่ารายได้มีตัวอย่างที่ชัดเจนจากการพูดคุยครั้งนี้ไหมคะ
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจครับ อย่างกิจกรรมชุมนุมปลูกผักปลอดสารพิษที่โรงเรียนบ้านสะอาด ที่นักเรียนเขาช่วยกันดูแลแปลงผัก แล้วก็นำผลผลิตไปขาย สร้างรายได้ให้โครงการปีหนึ่งก็ประมาณ40,000 บาทนะครับ แล้วตัวนักเรียนเองก็มีรายได้เสริมจากการลงแรงตรงนี้ด้วย คนละประมาณ 3,000 บาทได้ครับ
โห เป็นตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ แต่ก็เห็นว่ามีเสียงสะท้อนเรื่องความท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความยั่งยืนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาคุยกันเยอะเหมือนกัน ความท้าทายก็คือกิจกรรมลักษณะนี้มันมักจะผูกติดอยู่กับตัวครูผู้ดูแล หรือนักเรียนรุ่นนั้นๆ พอมีการเปลี่ยนแปลงเช่น ครูย้ายหรือว่านักเรียนรุ่นนั้นจบไป โครงการมันก็อาจจะหยุดชะงักไปได้ เรื่องความต่อเนื่องนี้จึงเป็นโจทย์ใหญ่เลยครับ ที่ต้องอาศัยการสนับสนุนจากชุมชน ผู้ปกครองเข้ามาช่วยด้วย คือเป้าหมายที่จะสร้างผู้ประกอบการรุ่นเยาว์เนี่ยมันดีครับ แต่การพัฒนาทั้งทักษะฝีมือหรือ hard skill และทักษะทางสังคมอย่างการสื่อสาร การแก้ปัญหาที่เรียกว่า soft skills เนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ระบบสนับสนุนที่เข้มแข็งพอสมควร
ค่ะค่ะ เข้าใจเลย นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีข้อเสนอที่ดูปฏิบัติได้จริงนะครับ อย่างการจัดตลาดนัดการเรียนรู้อาชีพในโรงเรียนไปเลย ให้นักเรียนได้ลองเอาผลผลิต หรือผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาลองขายจริง ๆ เป็นการจำลองสถานการณ์จริงไปเลย แล้วก็ยังมีการเน้นย้ำเรื่องการบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ของนักเรียนด้วยนะครับ เพื่อให้เห็นพัฒนาการที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย
แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ มีการพูดถึงบ้างไหมคะ
มีครับ มีการเสนอให้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น ทั้งเรื่องการตลาดออนไลน์ เพื่อขยายช่องทางขาย การสร้างเรื่องราวหรือ storytelling ให้ผลิตภัณฑ์มันน่าสนใจมากขึ้น การออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือ packaging รวมถึงเรื่องการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่องด้วยครับ แล้วก็อาจจะพิจารณาใช้เครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาช่วย เช่น อาจจะเป็น AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล หรือเครื่องมืออย่าง Business Model Canvas ที่เป็นเครื่องมือช่วยออกแบบโมเดลธุรกิจนะครับ ให้วางแผนการสร้างรายได้ได้เป็นระบบมากขึ้น
สรุปแล้วนะคะ การพูดคุยครั้งนี้ก็เป็นความพยายามครั้งสำคัญเลย ที่จะให้การศึกษาในห้องเรียนกับชีวิตจริง ๆ ในท้องถิ่นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างมีความหมายมากขึ้น เน้นการลงมือทำสร้างทักษะที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็มองไปถึงผลลัพธ์ด้านรายได้ด้วย
ครับ เป็นแนวทางที่มุ่งสร้างการเรียนรู้ที่มันตอบโจทย์ชีวิตจริงของผู้เรียนนะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความยั่งยืนได้จริง ๆ ถึงแม้ว่าจะยังมีความท้าทายรออยู่ตาม ซึ่ง การสำรวจและปรับปรุงรูปแบบอย่างต่อเนื่องนี่เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
อืม ค่ะ คำถามที่น่าขบคิดต่อก็น่าจะเป็นเรื่องว่าเราจะสร้างสมดุลระหว่าง รูปแบบการเรียนรู้ที่เราออกแบบมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย กับธรรมชาติของการเป็นผู้ประกอบการจริง ๆ ที่มันมักจะคาดเดาไม่ได้ แล้วก็ต้องปรับตัวตลอดเวลา เราจะทำให้สองสิ่งนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร แล้วเราจะวัดผลความสำเร็จ หรือความยั่งยืนที่แท้จริง นอกเหนือไปจากแค่ตัวเลขรายได้ ได้ด้วยวิธีไหนบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปนะคะ